ตรงนี้อยู่ตรงไหนครับร้านใบชาเนี่ยอยู่ตรงจุดไหน
อยู่บ้านกระสังค่ะ ทางเข้าหมู่บ้านช้าง
ทางเข้าหมู่บ้านช้างตรงสามแยกนี่พอดีแม่นบ่
ใช่ค่ะ
ปกติเปิดกี่โมงครับ
เปิด8 โมงถึง4 โมงครึ่งค่ะ
8 โมงถึง4 โมงครึ่ง
ใช่ค่ะ
8 โมง4 โมงครึ่งเลยบ่
จ้ะ
อะไรเมนูเด็ดมีอะไรเมนูเด็ดที่ว่าเด็ดๆของร้าน
เด็ดๆ <laughs> ไม่ข่าวเหรอ
เอาอย่าให้อ่ะ
ลูกค้าสั่งร้านกะชาเขียว ชาไทย
อ๋อชาเขียวชาไทย
แม่นค่ะ
เปิดมาโดนไปครับนี่
5 ปีค่ะ
5 ปี ปกติมีลูกค้าประจำไหม
มีค่ะ
ลูกค้าประจำเยอะเนาะ
เป็นหมู่แบบคนนี้แหละ
ไหนคนนี้ใช่ไหมนี่ลูกค้าประจำใช่ไหมเนี่ยโอ้
แล้วมีหมู่คู่หมู่เทศบาลเรียนสิ
เนาะ อ๋อ5 ปีเลยมันบ่
ค่ะ
เนาะวันนี้ก็ถือโอกาสมาเนาะก็โปรโมทให้น้องเขาหน่อยเนาะร้านอะไรนะใบชาคาเฟ่
ชาค่ะบ้านกระสัง
ใบชาคาเฟ่เนาะน้ำปั่นผลไม้ชากาแฟเนาะราคาเป็นกันเองนะครับ มาถามราคาได้ที่หน้าร้านเลยแล้วทางเพจบ่สามารถลงราคาให้ได้เนาะเดี๋ยวโดนปิดกั้นครับ